ครับ สวัสดีครับ ผม นายพรเทพแก้วตานะครับ ครูกศนตำบลวังงิ้วนะครับ วันนี้เราจะ มาศึกษาเรื่องของ การทำปุ๋ยไส้เดือนนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน วันนี้คนที่จะมาแนะนำของเราก็คือเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับ ก็คือคุณประจวบนามวงลือนะครับ สวัสดีครับ
ดิฉันนะคะนางสาวประจวบนามวงลือนะคะเป็นราษฎรหมู่ที่9บ้านคลองยางตำบลวังงิ้วอำเภอ Dongcharoen นะคะทำไมถึงมาเลี้ยงไส้เดือนเนาะ หนึ่งที่เรามาเลี้ยงไส้เดือนเพราะเรามีงัวเนาะเดิมทีเลยเราขายขี้งัวเนาะขายขี้งัวแค่กระสอบละ20 บาท25 บาทเนาะ เราอยากให้มีมูลค่าเพิ่มเลยก็เลยสนใจเรื่องไส้เดือนก็พอดีมีคนรู้จักแล้วก็ลูกชายช่วงนั้นลูกชายเรียนอยู่มหาลัยเนาะไอ้มนเรศวรอยู่
ครับ
ก็เลยลูกชายก็บอกว่าแม่อยากเลี้ยงไส้เดือนไหมก็เลยบอกว่าอยากเลี้ยง
อ่า อ๋อ
อยากเลี้ยงเลยพอดีคนที่เขามาซื้อขี้งัวเราอ่ะ
ครับ
เขาก็เลยแนะนำว่าหนูลองเลี้ยงไส้เดือนไหมเลยเขาก็เลยเอามาให้เลยกระมังนึงกระมังอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เขาก็สอนว่าวิธีดูไข่ยังไงเลี้ยงตัวอ่อนยังไงช่วงที่เราเลี้ยงตัวอ่อนเราไม่ต้องสนใจเรื่องปุ๋ย
อืม
เรา ขยายพันธุ์ให้เขาเป็นคนงานเราให้ได้มากที่สุด
ครับ
ตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ยก็คือประสบความสำเร็จ เนาะส่วนหนึ่งก็คือเราก็มีกลุ่มกิจกรรมต่างๆเราก็เอาไปโชว์เขาได้ว่าสิ่งเนี้ยเราพลิกผันจากขี้งัวบ้านเราเนาะ
อืม อืม
พลิกผันมาเป็นปุ๋ยไส้เดือนจากขี้งัวกระสอบละ20 25 มาขายขี้ไส้เดือนขายกับที่นะ
ครับ ครับ
โลละ20 บาท
โลละ20 บาท
ก็คือมันสร้างมูลค่าที่แบบพลิกแบบนี้เลยแต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าชาวบ้านเราเกษตรกรยังไม่ใส่ใจเรื่องนี้เท่าไหร่ก็คือเหมือนยังไม่เชื่อยังไม่สนใจ
อ่า อ๋อครับ อ๋อ ยังไม่ค่อยมีสนใจอ๋อ
คือทำมาปุ๊บพอดีมีน้องอยู่ประเทศญี่ปุ่นอ่ะเขามาเช่าที่เขาตอนนี้เขาปลูกกัญชาเสรีแล้วเนาะเขาก็เป็นมาระบบบริษัท
ครับ ครับ อืม
ทีนี้เราก็เอาของเราเนี่ยไปให้เขาเลยถุงนึงคือเอาใจเราไปให้เขาเลยว่าลองใช้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าให้เอาผลิตภัณฑ์ให้เขาลองใช้
พอดีเลย ใช่ใช่ให้เขาลองใช้เลยพอดีเขาบอกว่า เขาดีใจเลยที่เขาได้ตัวนี้
อืม
ไม่
มันเป็นผลิตภัณฑ์อินทรีย์ด้วยเนาะไม่ได้ใช้สารเคมี
ใช่ คือเขาบอกที่ประเทศเขาอะใช้
ครับ อืม
แต่เขาก็ไม่นึกเลยว่าเขามาอยู่เมืองไทยแล้วเขาจะมาเจอแหล่งนี้
อ๋อจะได้เจอที่นี่
ได้เจอที่นี่
อืม
ก็เลยตอนนี้ก็ได้เนี่ยตอนนี้ก็ทำตอนนี้ล็อตเนี้ยเขาจองหมดละถ้าร่อนชุดนี้ก็เป็นของเขาทั้งหมดเลยเขา
อ๋อ ครับก็คือ ตอนนี้เรามีตลาด
เรามีตลาดก็คือนี้เนี่ยเขามาเช่าอยู่
ทำส่งตลอด
ส่งเลยเพราะว่าเขาจะกำหนดเลยว่า
อ๋อ
ตรงเนี้ยกี่อาทิตย์
ครับ
เพราะเขาจะไปผสมดินอีกทีนึงเขาจะไปผสมดิน
อ๋อ สำหรับวันนี้นะครับก็ได้ทั้งข้อมูลความรู้ได้แนวทางในการที่จะนำไปพัฒนาต่อแล้วก็เป็นการใช้ประโยชน์ จากวัสดุธรรมชาตินะครับที่เรามีอยู่ในพื้นที่นะครับทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็เกิดรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็ เป็นผลต่อไปในเรื่องของการพัฒนาชุมชนต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณ คุณแม่นะครับประจวบนามวงลือนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ